ให้ทั่วโลกนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชน
สวัสดีค่ะ Freen Sarocha นะคะ ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้ใส่ชุดไทยพระราชนิยมนะคะชุดของฟรีนก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ใส่ชุดไทยจักรพรรดิเพื่อระลึกถึงพระพันปีหลวงนะคะแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานลอยกระทง ICONSIAM ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
แฟนหลายท่านนะคะมาร่วมงานด้วยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะเดี๋ยวให้น้องฟรีนนะคะช่วยฝากถึงแฟนๆทุกท่านด้วยค่ะแล้วก็รวมทั้งชาวต่างชาติที่มาร่วมงานนี้ด้วยค่ะ
ก็ฝากงานลอยกระทงของ ICONSIAM ด้วยนะคะแล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะ happy ลอยกระทง Day นะคะแล้วก็ฝากชุดไทยของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ Thank you guys.
เอาละค่ะและนี่ก็คือภาพความประทับใจนะคะแล้วก็เป็นโอกาสที่มีค่ามากๆค่ะในช่วงนี้อยากจะให้พี่ๆสื่อมวลชนนะคะสามารถถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ภาพวิดีโอบรรยากาศนี้ได้เลยนะคะชุดไทยพระราชนิยมทั้ง8แบบสะท้อนความงดงาม ผ่านการนำเสนอของทั้ง8ท่านอันทรงคุณค่านะคะให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ เชิญเลยนะคะ นี่คือความงดงามและศิลปะบนผืนผ้าของคนไทยที่สร้างความภาคภูมิใจไปทั่วโลกให้ได้รับรู้นะคะที่ได้นำเสนออัตลักษณ์ความเป็นไทยชุดไทยพระราชนิยมทั้ง8แบบค่ะ สวยงาม สะท้อนความเป็นไทยสวมใส่ได้ในทุกโอกาส หลังจากนี้เราจะสัญญากันแล้วนะคะว่าเราจะใส่ชุดไทยกันนะคะ ข้างหน้านะคะ สวยงามค่ะ เอาละค่ะและในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดความรู้สึกนะคะกับทั้ง8ท่านนะคะว่ารู้สึกอย่างไรค่ะกับการได้เป็นตัวแทนในการนำเสนอความเป็นไทยอัตลักษณ์ความเป็นไทยผ่านผ้าไทยนี้นะคะดิฉันขอเริ่มต้นจากท่านแรกก่อนเลยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปิ่นภัทธีรานะคะ จาก CBS Entertainment ค่ะ ก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติ
เป็นไทยขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแดนฟาติมาค่ะ ก็ วันนี้
ใจที่วันนี้ทาง ICONSIAM นะคะ ได้ ให้โอกาสค่ะได้มาสวมใส่ชุดไทยได้ถ่ายทอดเอกลักษณ์ของความเป็นไทยให้กับ คนรุ่นใหม่รวมถึงชาวต่างชาติที่ได้มาท่องเที่ยวที่ ICONSIAM นี้ด้วยนะคะ เนื่องในวันลอยกระทงก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พิงกี้ กันพัฒสอนจาก CBIZ Entertainment ค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็
ขอบพระคุณทั้ง 8 ท่านค่ะ ขอบคุณทั้ง 8 ท่านมากๆเลยนะคะ วันนี้มีพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ จากหลายสำนักเลยนะคะ มาร่วมนำเสนอความเป็นไทยกันฝากประชาสัมพันธ์งานในครั้งนี้ด้วยนะคะ งานลอยกระทงที่รับรองว่าจะติดตาตึงใจทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง 8 ท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ งดงามจริงๆนะคะ
Gar nichts. Willst du raus, Jay? Raus? Nein, ich muss meine Chance versuchen. Schau vor, auf einmal, ich sag Dings. Du willst jetzt hier?